ประเทศโอมานเนี่ยอยู่ในกลุ่ม
ครับ
Gulf Country เราก็เรียกอาหรับอาหรับแต่เราไม่รู้ว่าโอมานซึ่งจริงๆแล้วอาหรับที่มาเยอะที่สุดก็คือโอมานค่ะเกือบแสนรายนะคะมาเที่ยวเขารักคนไทยรักประเทศไทยมาดูแลสุขภาพ character เขาจะไม่เหมือนอาหรับประเทศอื่นโอมานเนี่ยเป็นประเทศที่เปิดโอกาสนักลงทุนต่างชาติสามารถถือครองหุ้นได้
อืม
100% เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะสาถึงมาเปิดบริษัทอยู่ที่นี่พอมาเปิดนะคะพี่พัฒน์โอ้โหโอกาสเป็นของคนไทยอีกมหาศาล
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่พัฒน์สวัสดีค่ะ
ครับรายการ DB ซัวเถาเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเรา เป็นรายการเรื่องแนะนำธุรกิจในตะวันออกกลางกันบ้าง หลังจากที่เราพูดเรื่องจีนมาเยอะแล้ว วันนี้เราจะมาเปลี่ยนมุมไปทางตะวันออกกลาง แล้วนอกจากแนะนำธุรกิจ ในตะวันออกกลางแล้วเนี่ยเราก็จะมีข่าวดีจะมาบอกว่า นอกจากจะคุยให้ฟังว่าตะวันออกกลางเนี่ยมี potential ยังไงดียังไงแล้วเราก็จะจัดคอร์สจัดฝึกอบรมแล้วก็นำไปดูงานที่ตะวันออกกลางด้วยส่วนจะเป็นที่ประเทศไหนนะฮะ ในตะวันออกกลางเนี่ยก็ขอเชิญพิสาท่านวิทยากร ช่วยแนะนำตัวนิดนึงว่าเป็นใครทำไมถึงได้ไปทำธุรกิจอยู่ในโอมานนะครับรบกวนพิสาแนะนำตัวสั้นๆนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พัฒน์นะคะแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะวันนี้สานั่งอยู่ที่ประเทศโอมานนะคะพี่พัฒน์ต้องบอกว่าในชื่อเนาะดร.มาริสาที่ปรึกษาธุรกิจโอมานค่ะนะคะ
อืม
เรามานั่งทำธุรกิจที่ประเทศโอมานนะคะประเทศโอมานเนี่ยอยู่ในกลุ่ม
ครับ
Gulf Country หรือเรียกว่า Gulf Cooperation ในหลายๆประเทศที่เราเคยได้ยินนะคะไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบีย
ครับ
โอมานคูเวต UAE กาตาร์และบาห์เรนคือกลุ่มใน6ประเทศของ Gulf Country วันนี้จะเห็นว่าสาปักหมุดเลยใช้คำว่าโอมาน นะคะ
ครับ
ทีนี้เราอะมาเปิดบริษัทที่นี่ค่ะเพราะเรามองว่าโอมานเนี่ยคือ gateway ของกลุ่ม Gulf Country และก็จะต่อไปถึงตะวันออกกลางด้วย นะคะโดยบริษัทของเราค่ะจะเป็นบริษัททั้งที่ปรึกษา รับโปรโมทสินค้านำเข้าสินค้ากระจายสินค้าเลยและเราเน้นเรื่อง B2B ค่ะพี่พัฒน์ซึ่งเรามองว่าตอนนี้คนไทยเนอะหรือผู้ประกอบการไทย ยังไม่สามารถเข้ามาได้ถึงมากในกลุ่มตะวันออกกลางค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เปิดบริษัทอยู่ที่นี่เลยเหมือนเป็น center นะคะ ให้กับผู้ประกอบการไทยได้ลดขั้นตอนอะไรมากมาย และก็มีโอกาสเข้าถึงนะคะ ที่ประเทศโอมาน และก็กลุ่มตะวันออกกลางได้ง่ายขึ้นค่ะ
คือผมต้องถามอย่างนี้นะฮะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนักธุรกิจไทยเราเนี่ยมักจะไม่ค่อยมองตะวันออกกลางกันสักเท่าไหร่ยกเว้นกลุ่มคนที่ว่ามี
ค่ะ
connection เฉพาะทางนี้หรือคนที่เขานับถือศาสนามุสลิมด้วยกันเขาก็จะไปทางนี้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะมองไปทางเดิมก็จะยุโรปอเมริกาแล้วก็ระยะหลังเทรนด์นี่ก็ไปจีนตะวันออกกลางเนี่ยโดยเฉพาะโอมานเนี่ยมีอะไรน่าสนใจที่ว่านักธุรกิจไทยเนี่ยน่าจะไปลงทุนที่นี่ครับ
จริงๆแล้วเป็นเรื่องดีนะสำหรับสาเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่พี่พัฒน์บอกคือยุโรปก็ไปแล้วนะคะ จีนก็กำลังเริ่มมา คนไม่รู้จักสาชอบทำธุรกิจอะไรที่คนไม่รู้จักนะคะ แต่ถามว่าคนไทยถ้าพูดถึงตะวันออกกลางอาหรับอยากมาหรือเปล่าอยากมาพี่แต่วิธีการเข้ามาหรือตัวแทนหรือตัวกลางในการพามามันน้อยมากแล้วก็ยังไม่ถือว่ายังไม่ได้ประสบความสำเร็จมากมายเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่คนไทยอยากมาค่ะแต่อาจจะเข้าไม่ถึงทีนี้โอมานเนี่ยเมื่อกี้อย่างที่บอกอะไรนะคะ
อืม ครับ เนื่องจากอะไร เนื่องจากอะไรฮะทำไมถึงเข้าไม่ถึง
คือคนไทยเนาะอาจจะมีความสัมพันธ์กับทางจีนมากกว่านะคะมีความผูกพันใกล้ชิดมากกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องศาสนาด้วยทีเนี้ยถ้าถามเรื่องความมั่งคั่งความมีเงินของเขาเนี่ยขุดน้ำมันเจอก็รวยกันทั้งแถบตะวันออกกลางเลยเพียงแต่ว่าเราเองเนี่ยไม่ได้มีความผูกพันมากมากเท่ากับไปจีนนะคะหรือเรามีความสนใจคนไทยสมัยก่อนอยากจะไปยุโรปไปอเมริกาหลักๆจะไปทางนู้นซะมากกว่าเพราะฉะนั้นทางตะวันออกกลางเนี่ยค่ะตอนนี้ต้องบอกว่ามีคนเริ่มสนใจยังมีแล้วนะไม่ว่าจะเป็น UAE หรือซาอุดิอาระเบียหลังจากเปิดประเทศทีเนี้ยทำไมถึงเป็นโอมานจริงๆแล้วโอมานเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเลยแต่คนไทยไม่รู้จักแต่เขากลับเนี่ยคนโอมานรู้จักเราดีมากเลยนะคะพี่พัฒน์
อ่าครับ อืมทำไมล่ะครับ
เขามาเที่ยวบ้านเราปีละเกือบแสนรายค่ะก่อนโควิดปีละเกือบแสนรายนะที่พี่เห็นน่ะแล้วคนไทยก็ไม่รู้เหมือนละเวลาเราเห็นอาหรับเราก็เรียกอาหรับอาหรับแต่เราไม่รู้ว่าโอมานซึ่งจริงๆแล้วอาหรับที่มาเยอะที่สุดก็คือโอมานค่ะมาตอนก่อนช่วงโควิดเกือบแสนรายนะคะมาเที่ยวเขารักคนไทยรักประเทศไทยมาดูแลสุขภาพนะคะเพราะเขาเชื่อเรื่องการแพทย์ไทยค่ะเขารู้จักเราดีชอบสินค้าไทยกินอาหารไทยสถานที่ท่องเที่ยวไทยค่ะพี่
โอ้อันนี้เป็นข้อมูลใหม่เลยนะฮะผมไม่ทราบมาก่อนเลยนะว่าอาหรับเนี่ยที่มาเป็นแสนรายเนี่ยส่วนใหญ่มาจากโอมานเทียบกับตะวันออกกลางประเทศอื่นแล้วโอมานเนี่ยมันเขามาประเทศไทยเป็นอันดับที่เท่าไหร่ประมาณต้นๆเลยว่ะครับที่นิยมมาเที่ยวอ่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเป็นอันดับต้นๆเลยพี่
แล้วทำไมเขาถึงชอบประเทศไทยเป็นพิเศษอ่ะเกิดจากอะไร
เขาชอบสถานที่ท่องเที่ยวของเราค่ะเขามาเที่ยวเป็นหลักกลับมาดูแลสุขภาพ เพราะว่าเขาเชื่อมาตรฐานการดูแลรักษาเรื่อง wellness นะคะ
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าคนไทยอ่ะน่ารักนะคะจิตใจดี welcome ซึ่งจริงๆแล้วเราต้องบอกว่าเรามีความคล้ายคลึงกับคนโอมานนะพี่ทำไมอ่ะเราถึงไม่ค่อยได้ยินโอมานเท่าไหร่โอมานเขาสุภาพค่ะเขาเป็นประเทศที่สุภาพค่ะจิตใจดีนะคะ
อ๋อ
warm welcome ทีเนี้ยเขาเป็นอะไรที่เงียบๆพี่ character เขาจะไม่เหมือนอาหรับประเทศอื่นทีเนี้ยพอเขามาเที่ยว
อืม เป็นผู้ดีว่างั้น
ใช่ผู้ดีผู้ดีถ้าเป็นสาวพูดสาจะบอกว่าในกลุ่มอาหรับนะ6ประเทศแค่ในกัฟนะคะก็บุคลิกแตกต่างกันถ้าสาเวลาสา
อา ครับ
present เนี่ยสาก็จะบอกว่าโอมานเนี่ย เป็นผู้ดีต้องแบบเป็นผู้ดีเมืองน่านอะไรอย่างเงี้ยเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อ๋อโอเค ครับ
แล้วก็จะมีความ simple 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 ทำตัวง่ายๆคือพี่เดินตามถนนพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอ่ะแต่มีเงิน
พอเข้าใจ
นึกออกไหมคะ
เออเอาแล้วในบุคลิกเขาแตกต่างแล้วเราไม่ค่อยคุ้นเคยเนี่ยแล้วเราจะไปทำธุรกิจกับเขายังไงฮะมันมีวิธีการยังไงเพราะว่าการแตกต่างทางภาษาเอยวัฒนธรรมเอยเนี่ยอยู่ๆเนี่ยเราจะเอาของไปขายเขาเนี่ยบางที มันจะสื่อสารกันยังไงมันจะ ใช้วิธีสื่อสารแบบไหน approach ยังไงมันถึงจะเกิดประสิทธิภาพ
อ่ะเอางี้จริงๆแล้วในกลุ่ม Gulf Country ประเทศที่ใกล้เคียงเราที่สุดคือโอมานค่ะพี่
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น character นะอย่างที่บอกเขาก็ชอบ character คนไทยที่เหมือนกับว่าwarm welcome นะคะจิตใจดีเขามองแบบนั้นเขาเลยมาเที่ยวบ้านเราพี่เชื่อไหมว่าคนโอมาน
อืม ครับ
60-70%ถ้าพี่เดินในถนนเนี่ยถ้าบอกไทยแลนด์เขาจะเดินมาหาเราแล้วสวัสดีค่ะสบายดีไหมขอบคุณค่ะ 60-70%เพราะว่าเขาเอามาเที่ยวที่บ้านเรานะคะแล้วเขามองบ้านเราเป็นที่ท่องเที่ยวกับที่รักษา wellness ทีนี้ค่ะทำไมบริษัทเราถึงมาตั้งอยู่ตรงนี้เพราะเราเห็นจุดอ่อนพี่โอกาสเรามีมหาศาลสาใช้คำว่าสามานั่งอยู่ที่โอมานเนี่ยเรามาถือหุ้น 100% นะคะโอมานเนี่ยเป็นประเทศที่เปิดโอกาสนะคะให้นักลงทุนต่างชาติสามารถถือครองหุ้นได้ 100% เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะสาถึงมาเปิดบริษัทอยู่ที่นี่พอมาเปิดนะคะพี่พัฒน์โอ้โหบอกเลยว่าเราเห็นโอกาสมากมายเขารักเราอยู่แล้วเขารักคนไทยอยู่แล้วอะ
อืม
เนาะแล้วเขาก็รู้จักสินค้าไทยอยู่แล้วมาเที่ยวไทยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอยากจะผูกพันหรือมีการค้ากับเราเพียงแต่ว่าเราอะไม่ได้เข้าหาเขาแบบนี้มีแต่เขาเข้าหาเราไงนึกออกไหมคะ
ครับ อ๋อ โอเค
เพราะฉะนั้น
คือเขาเปิดโอกาสให้กับเราอยู่แล้วเอาผม
โอ้มากมาก
สรุปอย่างนี้นะว่าเขาชอบคนไทยอยากมาเที่ยวอยากสัมผัสรักในวัฒนธรรมแล้วเขาก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้เราเข้าไปรู้จักเขาทำการค้าขายกับเขาแต่เราคนไทยเนี่ยไม่รู้จักโอมานทีนี้เราจะทำยังไงดีถึงจะทำให้รู้จักเขาได้เยอะขึ้นเนี่ยพี่สาลองแนะนำนิดนึงฮะเราจะเข้าหาเขาได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ ใช่เลยพี่ สาเนี่ยมาเปิด สามาเปิดธุรกิจอยู่ที่นี่นะพี่สาพยายามโปรโมทเลยว่าโอมานเนี่ยมันเป็นโอกาสนะของคนไทยจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องจุดยุทธศาสตร์ โอมานเนี่ยอยู่ประตูด่านหน้าเลยนะคะพี่พัฒน์อยู่เป็นประตูด่านหน้าของตะวันออกกลางเลยนะคะเขาติดทะเลอาหรับทางทิศเหนือค่ะติดทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะติดกับ UAE ทางทิศตะวันตกติดซาอุทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ติดเยเมนพี่เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะโอมานเนี่ยจะเป็นประตูด่านหน้าของทางกลุ่มอาหรับรวมทั้งเขามี seaport สำคัญสำคัญเลยนะคะ seaport ทางทะเลไม่ว่าจะเป็นโซฮาซึ่งติดกับ UAE ดูคุ้มซึ่งอยู่ทางตอนล่างนะคะซึ่งเป็นเมืองเศรษฐกิจพิเศษและก็ซาลาร่าที่อยู่ทางตอนใต้ที่เป็น seaport และก็มีนโยบายค่ะของทางรัฐบาลโอมานเป็นนโยบายระยะยาวนะคะเรียกว่านโยบายโอมาน Vision 2040 เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้สาได้มีโอกาสมาเปิดบริษัทอยู่ที่นี่พี่และสามารถถือครองหุ้นได้ 100% ทีเนี้ยพอสาเห็นโอกาสมากมายสาก็พยายามนะที่จะถ่ายทอดให้กับผู้ประกอบการไทยต้องบอกว่าตะโกนเลยละกันว่าเอ้ยฉันไม่เห็นแล้วนะว่าตรงนี้ดีมากเลยทีนี้น่ะด้วยประสบการณ์ของคนไทยที่เราเห็นเดิมๆอะค่ะพี่พัฒน์ไม่ว่าจะเป็นออกบูธฝากขายอย่างเงี้ยมันก็ซ้ำๆมาพี่ก็มาออกบูธคนไทยก็มีความเข้าใจว่าการมาออกบูธเนี่ยจะทำ B2B ได้มันไม่ได้ค่ะพี่พัฒน์การทำ B2B อ่ะมันไม่สามารถตกลงกันได้5วัน7วันค่ะนะคะ B2B คือ Business to Business งั้นวันนี้สายเห็นจุดอ่อนไงในฐานะที่เราเป็นที่ปรึกษาเนาะ
ครับ
บริษัทที่สายเปิดอยู่ที่เนี่ยเป็นบริษัทที่ปรึกษาเราเห็นจุดอ่อนหมดไม่ว่าจะเป็นการฝากขายอย่างเดียวหรือจะเป็นการมาออกอีเวนต์คุณได้มาขายของคุณได้มาโชว์สินค้าแต่การทำ B2B เนี่ยเขาต้องอาศัยความน่าเชื่อถือเพราะฉะนั้นเนี่ยสาถึงมาเปิดธุรกิจอยู่ที่โอมานนะคะเพื่อที่จะเป็นศูนย์กลางให้กับผู้ประกอบการไทยเลยเวลาเขามาเนี่ยเขามาติดต่อกับเราเนี่ยลดขั้นตอนมหาศาลกับพี่และเราเนี่ยเน้นเรื่องการทำ B2B เพราะเราต้องการให้ผู้ประกอบการทำธุรกิจไม่ใช่มาขายของค่ะและวันนี้ผู้ประกอบการอาจจะเข้าไม่ถึงหรืออาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องตรงนี้เยอะมากในประเทศไทย
โอเคเดี๋ยวผมจะถามพี่สาต่อเรื่อง การที่เรามาเปิดธุรกิจในโอมานเป็นหับเพื่อจะช่วยเหลือผู้ประกอบการไทยเนี่ยใช้ตรงนี้เป็นแพลตฟอร์มกระโดดเข้าไปขยายธุรกิจในโอมานได้แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยผมขอย้อนกลับไปถึงข้อมูลเบื้องต้นนิดหนึ่งนะฮะว่า
ค่ะ
ทำไมนักธุรกิจไทยถึงควรจะไปโอมานมาโอมานมีประชากรเท่าไหร่กำลังซื้อเป็นยังไงแล้วทำไมโอมานเนี่ยที่พี่สาพูดว่าเป็นฮับของตะวันออกกลางเนี่ยอย่างที่ คนไทยเราส่วนใหญ่เนี่ยเวลาฟังตะวันออกกลางเนี่ยเรามักจะมองว่าดูไบหรือเปล่าเป็นฮับเป็นอะไรแล้วทำไมโอมานเนี่ยมีจุดแข็งจุดอ่อนยังไงที่จะมาแข่งกับดูไบได้อันนี้ฮะที่พี่สาบอกโอมานเป็นฮับของตะวันออกกลางเนี่ยช่วยอธิบายตรงนี้นิดนึง
ต้องเรียนว่าที่ผ่านมานะคะก็ถูกต้องแหละว่าดูไบเนี่ยเป็นจุดกระจายสินค้าที่ผ่านมาสาใช้คำว่าที่ผ่านมานะคะเพราะเนื่องจากว่าดูไบอ่ะเขามี
ครับ
character นะคะเขามีพฤติกรรมของคนดูไบเนี่ยเป็นเหมือนนักธุรกิจเขาถึงโตเร็วในกลุ่ม
อ่า
Gulf Country พี่ในกลุ่ม Gulf Country 6 ประเทศนะคะซาอุดิอาระเบียโอมานนะคะ UAE คูเวตกาตาร์และบาฮาเรนเขาจะทำสนธิสัญญาทางการค้าร่วมกันทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยดูไบเติบโตมาแล้วเติบโตรวดเร็วจนพื้นที่มันเต็มพี่การแข่งขันก็สูงเพราะฉะนั้นเหลืออีก5ประเทศนะคะที่อยากจะเป็นฮับพี่อยากจะเป็นฮับทีนี้เราต้องบอกว่าสำหรับคนไทยเนี่ยเมื่อกี้บอกแล้วว่าโอมานเขารู้จักเราอย่างดีเลยนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสของเราเนี่ยจะมีมากกว่าประเทศซาอุซึ่งเปิดประเทศซึ่งทำความรู้จักกับเราอ่ะพี่นะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นประเทศใหญ่อันดับที่1ก็จริงในซาอุแต่ความคุ้นเคยการสื่อสารสัมพันธ์กันอย่างน้อยนะในมุมมองของสานะคะบาห์เรนก็เล็กนิดเดียวบาห์เรนใหญ่กว่าภูเก็ตนิดนึงค่ะ นะคะ
ครับ
คูเวตเองก็จะมี character ของเป็นการเป็นพ่อค้านะคะส่วนกาตาร์ก็เล็กนะคะมีพื้นที่พวกนี้จะมีพื้นที่แค่ประมาณ10,000กว่าตารางกิโลเมตรแต่โอมานค่ะพี่ใหญ่เป็นอันดับ2รองจากซาอุดิอาระเบียเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่เขากว้างมากถ้าเรามาดูเรื่องประชากรน่ะหลายคนน่ะผู้ประกอบการบอกว่าโอ้โหประชากรโอมานน่ะมีน้อยจังเลยโอมานนะคะมีประชากรประมาณ5ล้านกว่าคน
อืม
เกือบ3 ล้านคนเป็นโอมานอีก2ล้านกว่าคนเป็นต่างชาติต่างชาติที่มาอาศัยอยู่ในโอมานนะคะก็คือกลุ่มอาหรับแอฟริกาอาหรับประเทศอื่นๆนะคะแอฟริกาอินเดียปากีสถานบังกลาเทศไทยฟิลิปปินส์ย่อยลงมาเพราะฉะนั้นอย่างสามานั่งอยู่ที่เนี่ยพี่สามี
ครับ อืม ครับ
partner ในแต่ละส่วนมาจากซูดานนะคะพี่มาจากปาเลสไตน์นะคะพี่เพราะฉะนั้นจะเป็นแค่โอมานหรือเปล่าไม่ใช่
อืม
เราจะมองแค่จำนวนประชากร5ล้านคนได้ป่ะไม่ใช่เอาแค่ในกลุ่มนะเอาแค่ในกลุ่มกัฟเนี่ย6ประเทศก็ประมาณ60ล้านคนละ
60 ล้าน
แต่ถ้าใช่แต่ถ้าเรานับในกลุ่มอาหรับหรือคนที่ กลุ่มประเทศที่ทำอยู่ในสันนิบาตอาหรับ22ประเทศค่ะ มีประชากรตก500ล้านคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกอย่างที่เรียนแล้วที่ผ่านมาเราให้เครดิตดูไบนะคะเป็นฮับแต่พื้นที่เต็มแล้วนะคะเมื่อก่อนดูไบก็มีประชากรล้านเดียวอะทำไมตอนนี้เป็น10ล้านแล้วล่ะถ้าเรามองแค่ประชากรมันอาจจะไม่ถึงตอบโจทย์ถูกไหมคะแต่ถ้าเราบอกว่าวันนี้โอมาน5ล้านกับพื้นที่
อืม
300,000 ตารางกิโลเมตรที่ ใหญ่ไหมคะ ใหญ่มากนะ ประเทศไทย 500,000 นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ warm welcome มากๆมาโอมาน และอย่างที่บอกเขาติดคาบสมุทรอาหรับ นะคะปลอดภาวะสงครามหรือต้องบอกว่าโอมานเนี่ยจะไม่ฝักใฝ่สงครามพี่ เขาจะใช้ dialogue ในการเจรจา เพราะฉะนั้นเป็นยังไง เราปลอดภัยอีกนะคะ เราได้สนธิสัญญาร่วมกัน 6 ประเทศอีกนะคะ และเขาก็มีโอมาน Vision 2040 อีกที่กระตุ้นให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนอย่างเมื่อกี้ที่เรียน สาเข้ามาลงทุนเนี่ยสาถือหุ้นได้เอง 100% ซึ่งถามว่าในกลุ่มอาหรับ country เนี่ยเปิดนโยบายอย่างนี้ไหม เปิดเหมือนกันนะคะ ในกลุ่มอาหรับ แต่เพียงแต่ว่าต่างเงื่อนไขค่ะ แต่โอมานเนี่ยไม่มีminimum ด้วยในการลงทุน บอกเลยว่าวันนี้เรามาลงทุนได้เองเลย
ทีนี้ผมจะถามลึกลงมาอีกนิดนึงการเป็น hub ของโอมานเนี่ยสมมติเราเข้าไปในโอมานละโอเคประชากร5ล้านส่วนใหญ่เนี่ยก็รายได้ดีแน่นอนประเทศเศรษฐีน้ำมันกำลังซื้อเยอะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าการที่โอมานเนี่ยจะเป็น hub ที่จะส่งสินค้าไปยังประเทศอื่นๆได้เนี่ยมันต้องมีข้อกฎหมายที่อำนวยความสะดวกมันต้องมีระบบโลจิสติกระบบ transport ที่ส่งเสริมกับนโยบายของการเป็น hub ตรงนี้นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยโอมานมีความพร้อมขนาดไหนนะฮะเทียบกับประเทศอื่นในการที่จะเป็น hub ของตะวันออกกลาง
เมื่อกี้อย่างที่เล่าให้ฟัง พื้นที่เขาเยอะมากพี่ 300,000 ตารางกิโลเมตร และเขาเตรียมความพร้อมอยู่แล้ว อย่างที่เรียนค่ะ โอมานเนี่ยติดกับทะเลอาหรับนะคะ อยู่กึ่งกลางระหว่างเอเชียกับยุโรปและแอฟริกา จุดยุทธศาสตร์ก็ดีมากค่ะนะคะ
ครับ
แล้วก็มี seaport ใหญ่เก่าแก่มาก จริงๆแล้วโอมานเนี่ยเป็นอาหรับที่เก่าแก่ที่สุดเลยนะคะเพียงแต่ว่าเราไม่รู้จักเขาผู้ดี
อืม
เงียบๆเราไม่รู้จัก มี seaport ที่ติดกับ UAE นะคะมี
ครับ
seaport ที่อยู่ทางตอนใต้นะคะ ชื่อว่าดูคุ้ม port จะเป็นเมืองเศรษฐกิจพิเศษ เหมือนกับดูไบเลย เหมือนกับสิงคโปร์เลยนะคะ และก็ทางตอนใต้ที่ติดกับทางเยเมน และก็ซาอุดิอาระเบีย ทีนี้เขามีทั้งโลจิสติกทางด้านทางเรือ ทางรถนะคะ เราส่งสินค้าสมมุติคนไทยที่ส่งสินค้ามาจากประเทศไทยค่ะ เราจะส่งมาที่ท่าเรือโซฮานะคะ ท่าเรือโซฮาเมื่อกี้อย่างที่บอกติดกับอะไร ติดกับ UAE แล้วก็พอมาถึงโซฮาปุ๊บก็จะมีโลจิสติกไปที่ UAE สามารถมีรถไปที่ซาอุดิอาระเบีย เขาลิงก์กันหมด และนโยบายนะคะของโอมานเนี่ยตอนนี้เขาพัฒนามากที่เมื่อกี้สาบอกคือนโยบาย Vision โอมาน Vision 2040 มีทั้งกระตุ้น ขยายนะคะทางด้านโลจิสติกส์กระตุ้นให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุน โดยมีนโยบายนะคะ ถ้าใครเข้ามาลงทุนในเขต free zone คือไม่เสียภาษีเลยนะคะ รวมทั้งนโยบายอย่างเมื่อกี้ที่สาเรียน สามารถให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาถือครองหุ้นได้ 100% ด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่าเขามีนโยบายเยอะแยะเลยค่ะ ที่เข้ามา
เป็น free tax การส่งของจากโอมานไปยังประเทศอ่าวต่างๆนะมีเรื่อง
พี่ค่ะ ใช่
barrier ต่างๆเรื่องภาษีการล่าช้าในการขนส่งอะไรเรื่องทางศุลกากรต่างๆอะไรอย่างนี้มีไหมฮะ
จริงๆแล้วอย่างที่สาส่งสินค้ามาสาทำสองแบบเลยนะคะผู้ประกอบการเนี่ยอันนี้ต้องรู้เลยว่าสินค้าเนี่ยจะต้องส่งแบบไหนบ้างนะคะ
ครับ
ถ้าเราส่งมาทางเรือก็ประมาณเดือนหนึ่งทีเนี้ยมาเนี่ยเขาจะมีเรื่องภาษีร่วมกันในกลุ่มกัฟอย่างเมื่อกี้ที่สาเรียนนะคะเขาทำสนธิสัญญาร่วมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราก็จะสะดวกมากขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
เพราะว่า
อ๋อ
ค่ะโอมานเนี่ยจะเป็นจุดในการกระจายสินค้าได้หมดด้วยเขามีทั้งท่าเรือทั้งโลจิสติกส์นะคะที่จะเข้ามาช่วยตรงนี้ค่ะ ค่ะก็จะมีความง่ายค่ะ
ทีนี้ผมอยากจะ ถามคำถามที่ในแง่ของมูลค่าการค้าของไทยโอมานในปัจจุบันแล้วpotential โอกาสในการเติบโตเนี่ยมันมีอีกเท่าไหร่นะครับตรงนี้มีโอกาสขยายออกไปอีกเยอะไหม ปัจจุบันเนี่ยมีมูลค่าประมาณไหน
สาใช้คำว่ามหาศาลก่อนเลยแล้วกันนะพี่โอกาสเป็นของคนไทยอีกมหาศาลเพียงแต่ว่าเราไม่รู้จักเขาที่ผ่านมาค่ะเราส่งออกนะคะน้อยนะคะมากนะคะเราส่งออกแต่ละปีเนี่ยประมาณ400ตอนปี
อืม
2565 เราส่งออกไป400กว่าล้าน 2566 เหลือ300กว่าล้านเราขาดดุลทุกปีพี่เราขาดดุลการค้าทุกปีกับโอมานเพราะเรานำเข้าพวกน้ำมันนะคะกับ
อืม
ก๊าซเข้ามานะคะหลักๆส่วนเราส่งออกสินค้าก็พวกรถยนต์แอร์นะคะแล้วก็เป็นพวกเคมีภัณฑ์เรื่องยางเนี่ยเราขาดดุลทุกปีพี่จริงๆสินค้าเนี่ยเขาชอบเรามากไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอาหาร ผลไม้ เครื่องสำอาง นะคะโลจิสติกส์เขาก็อยากได้เทคโนโลยีเขาก็อยากได้เรากลุ่มวัสดุก่อสร้างอุ้ยเยอะแยะมากมายเลยค่ะเขาอยากได้เราสาถึงใช้คำว่ามหาศาลค่ะ
เราขอให้พี่สายกตัวอย่างมาเป็นตุ๊กตาสัก 4-5 อย่างว่าสินค้าหรือธุรกิจดาวรุ่งที่ว่าโอมานต้องการจากไทยเนี่ยน่าจะมีอะไรบ้าง นะครับเดี๋ยวพี่สาช่วยยกตัวอย่างมานิดนึงเป็นสินค้ากลุ่มไหนอะไรอย่างเงี้ยพอเป็นตุ๊กตานิดนึงว่าควรจะส่งอะไรไปขาย
อาหารค่ะแน่ๆเนาะเมื่อกี้ที่บอกผลไม้เนี่ยเชื่อไหมคนไทยเนี่ยคนโอมานน่ะชอบมะม่วงพี่ชอบมะม่วง
อ่า มะม่วง
ค่ะแล้วเขาเนี่ยใครที่มาประเทศไทยเนี่ย ถ้าเขาไม่เหม็นนะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมาตามล่าหาทุเรียนทุเรียนมีไหมทุเรียนมีไหม
ทุเรียน โอเค ชอบผลไม้ไทยเหมือนคนจีนอ่ะมะม่วงทุเรียน
ชอบผลไม้ไทย
มะ
มะพร้าวอย่างเงี้ยพี่มะพร้าว
อ๋อมะพร้าวเอ๊ะเขาทะเลทรายเขาไม่ปลูกอ่ะไม่มีนะมะพร้าวนะฮะไม่มี
ไม่ค่ะจริงๆแล้วทางโอมานทางตอนใต้ที่เมืองซาลาล่าเนี่ยเขาดังเรื่องมะพร้าวนะพี่
เออเหรอทำไมแล้วทำไมเขามากินมะพร้าวไทยอะครับ
อา มันหวานกว่านะ มะพร้าวไทยนะมะพร้าวไทยสา
อ๋อมันหวานกว่า
import น้ำมะพร้าวไทยมานะคะเป็นกระป๋องเรากระจายสู่ใน
ครับ
market ในมัสกัตนะตอนนี้เขาก็ถามหามะพร้าวมะพร้าวแต่เขาชอบแบบลูกมากกว่าแต่สาก็ import กระป๋องมาเราก็กระจายไปสู่มัสกัตนะทั้งทั่วทุกร้านเลยค่ะนะคะอันนี้คือกลุ่มผลไม้กลุ่ม
อ๋อ อืม อืม
food เนี่ยอาหารหลักเลยนะพี่ต้มยำ เขาชอบต้มยำเขาชอบซีฟู้ดบ้านเรามากๆเลย
โอ้ซีฟู้ดต้มยำกุ้งคนโอมานกินเผ็ดไหมครับ
เออบางคนก็กินเผ็ดค่ะก็มีแบบเราอะเผ็ดมั่งไม่เผ็ดมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเขารู้ว่าถ้าเขามาประเทศไทยนะอาหารที่เขาชอบคือต้มยำ Mango Sticky Rice
ต้มยำ อ๋ออ๋อโอเคข้าวเหนียวมะม่วงโอเคเหมือนคนจีน
เราต้องมี ข้าวเหนียวมะม่วงเพราะเขาชอบมะม่วงนะคะ
เหมือนคนจีนคล้ายๆกันแต่ว่าถ้าไปขายตะวันออกกลางเนี่ยราคามันดีกว่าจีนการแข่งขันน้อยถ้าแต่มันจะยาก
อา อาใช่ๆ
ตรงที่ว่า วัฒนธรรมต่างกันเราไม่รู้จะเข้าหาเขายังไงนะฮะอันนี้มันเป็นตลาดที่ค่อนข้างจะ niche market เอามากๆเลยมันเป็นตลาดที่ค่อนข้างเจาะจงเอามากๆเลยเพราะฉะนั้นเราต้องรู้วิธีเข้าไปซีซัวเทเลอร์ทล่าสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้มันต้องมีไกด์ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องมาคุยกันนิดหนึ่งเพราะว่าทราบข่าวมาว่าเรากำลังจะมีโครงการนะฮะพี่สา ก็คิดว่าจะจัดนะฮะเป็นทริปสั้นๆ โดยจะมีการเรียนการสอนสักวันสองวันก่อนวันแรกอาจจะ มี นักธุรกิจนะครับเราจะไม่เน้นวิชาการมากเอาของจริงเลยนักธุรกิจที่มาคุยว่าจะคุณผมมีสินค้าเนี่ยผมจะเจาะตลาดโอมานเนี่ยผมต้องรู้อะไรบ้างนะฮะอันนี้อาจจะเป็น part แรกส่วน part ที่2เนี่ยก็คือว่าอาจจะมีเป็นเวิร์กช็อปนะฮะจัดเป็นเวิร์กช็อปซึ่งผู้ประกอบการเนี่ยคุณเอาสินค้าคุณมาเลยนะฮะแล้วเราก็จะมีวิทยากรของเรามาชี้ให้ดูเลยว่าสินค้าของคุณชนิดนี้ถ้าคุณจะเข้าตลาดนี้คุณจะต้องทำอะไรบ้าง1 2 3 4 5 6ม้วนเดียวจบแบบ one stop service เสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ลองตัดสินใจเอาว่าคุณจะไปร่วมทริป เดินทางไป connect ธุรกิจที่โอมานไหมนะฮะซึ่งรายละเอียดตรงนี้เนี่ยก็ต้องขออนุญาตมาเล่ากันอีกคลิปหนึ่งว่าด้วยเรื่องการแนะนำการเดินทางไปทำธุรกิจที่โอมานเจาะลึกวันนี้เอาคร่าวๆก่อนให้เห็นภาพรวมว่า
ค่ะ
โอมานเป็นประตูสู่ตะวันออกกลางได้ยังไงนะฮะแต่ว่าเราต้องเข้ารู้วิธีเข้าต้องเข้าให้ถูกต้องเข้าใจวัฒนธรรมเขาต้องเข้าใจอุปนิสัยของเขานะฮะซึ่งตอนนี้เราก็มีผู้เชี่ยวชาญอยู่ที่นี่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในครั้งหน้าเนี่ยก็ขออนุญาตเชิญพี่สา คาดว่าเห็นบอกว่าคอร์สเนี่ยหรือทริปที่จะจัดไปเนี่ยก็ประมาณน่าจะเป็นเร็วๆนี้แล้วประมาณกลางเดือนมกราถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเร็วๆนี้เนี่ยภายในสักอีกไม่กี่วันเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ก็อาจจะต้องเชิญพี่สามาอธิบายรายละเอียดเรื่องผู้ที่สนใจเนี่ยฟังแล้วเกิดความสนใจว่าเอ๊ะฉันสินค้าของฉันเนี่ยจะขยายไปสู่โอมานได้ยังไงเนี่ยก็ลองมาฟังรายละเอียดกันดูในคลิปหน้านะครับว่าสินค้าของเราเนี่ยที่เราจะเข้าไปเจาะตลาดเนี่ยลองมาคุยกันนะฮะเข้ามาร่วมจอยคอร์สว่ามีความเป็นไปได้ไหม นะครับว่าไอ้ผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่เนี่ยสามารถจะเข้าไปเจาะตลาดในตะวันออกกลางโดยผ่านโอมานได้หรือเปล่าแล้วสำหรับวันนี้เนี่ยก็มีเวลาเหลืออีกขอให้พี่สาช่วย
ค่ะ
ฝากให้กับผู้ชมชาวไทยนิดนึงฮะว่าจะฝากอะไรให้ผู้ประกอบการที่สนใจไปทำธุรกิจกับโอมานมั่งครับ
อย่างที่เรียนค่ะสาเองมานั่งอยู่ที่นี่สาเห็นโอกาสมากมายมหาศาลและเราก็รู้จุดอ่อนด้วยนะคะเรามานั่งแล้วเราปิดแกปให้นะคะปิดแกปให้กับผู้ประกอบการเลยเพราะฉะนั้นหลักสูตรค่ะที่เราดีไซน์เนาะขึ้นมาเนี่ยเราปิดแกปและเราให้ท่านเนี่ยได้เข้าใจตะวันออกกลางมากขึ้นได้เห็นโอกาสมากขึ้นและมีโอกาสเข้ามาสัมผัสด้วยตัวเองเลยที่ผ่านมาเนี่ยเราจัด
ครับ
Business Trip ทั้ง VIP ทั้ง Survey มาหมดแล้วนะคะแล้วเราเนี่ยจะสามารถทำให้ท่านเนี่ยได้เข้าใจว่าธุรกิจของท่านจะต้องปรับยังไงทำยังไงให้มันตรงปกตรงใจของคนอาหรับและวิธีการเข้าถึงที่มันง่ายขึ้นลดขั้นตอนการปวดหัวทั้งหมดกับพี่พัฒน์วันนี้สามาเองเราไม่ได้มาอ่านหนังสือเล่าให้ทุกคนฟังนะเรามาลุยเองนะคะเราเห็นพฤติกรรมของเขาเองนะคะและเราก็เห็นโอกาสมากมายอย่างที่เรียนนะคะและโอกาสนี้ของจริงล้วนๆนะคะพี่พัฒน์เพราะอย่างที่บอกเราลุยเองเราเห็นเองเรารู้ว่าเขาชอบอะไรเรารู้ว่าคุณจะมายังไงคุณจะมาแบบเดิมๆอย่างเงี้ยตายหมดนะคะมันไม่ได้มันทำไม่ได้ในฐานะที่เราเป็นที่ปรึกษาเราศึกษาทั้งขั้นตอนถ้าใครอยากจะมาเปิดบริษัทเรานะคะรับเปิดบริษัทให้คุณเลยใครอยากจะมาทำการค้าเราก็จะเป็นตัวแทนให้คุณใครอยากจะมาโปรโมทสินค้าเราก็จะดูแลธุรกิจของคุณเราเรียนรู้รูปแบบขั้นตอนกับพฤติกรรมทั้งหมดให้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับใครนะผู้ประกอบการไทยนะคะวันนี้ที่ติดตามในช่อง ของพี่พัฒน์เนี่ยบอกเลยว่าให้ติดตามต่อให้ติดตามต่อนะคะคุณจะได้เข้าไปถึงจุดลึกมากขึ้นไคลแม็กซ์มากขึ้นและถ้าใครคิดว่าโอกาสดีๆที่มานั่งเล่าแบบนี้ มันไม่ได้มีง่ายๆนะก็อยากจะมาร่วมทริปบอกเลยค่ะคุณไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ก็ต้องขอเชิญพี่สามาอีกคลิปหนึ่งลงรายละเอียดกันตอนนี้จะเป็นการลงรายละเอียดละว่า
ยินดีค่ะ ค่ะ
สนใจจะไปทำธุรกิจที่โอมานเนี่ยคุณจะต้องการอะไรบ้าง
ค่ะ
1 2 3 4 ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงแค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับพี่สาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่พัฒน์สวัสดีทุกท่านนะคะ
ครั บสวัสดีครับ
มาด้วยกันค่ะมาด้วยกันค่ะ
ครับสวัสดีครับ